สวัสดีครับพบกันกับช่องน้องสำราญบ้านนาเด้อครับอ่าวันนี้มาอัปเดตกับข้าวเชกเช่นเดิมมา พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผมอ่าตุนมาม่าไว้แล้วก็กับข้าวนิดๆหน่อยๆหยุดสามสิบหกชั่วโมงโอ้ยนอนเต็มคาราเบล ว่ากันไป อ่าอันนี้คือหน้าห้อง อ่าไม่ใช่ระเบียงห้องระเบีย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 งห้อง นี่คือระเบียงเออนั่นก็หน้าปากซอยนั่นคือถนนปทุมสายใน ไปปากเกร็ดยัน ปทุม นี่ที่ขาดว่าได้เลยนี่ก็คือ ไอ้เจ้ามาม่า แล้วก็เครื่องผสมมันนี่คือเครื่องผสมของมัน วับนี่ เหลือกี่ใบวะเนี่ย สามห้าเจ็ดสามห้าโอ้ยเหลือกับสามกับห้าไอ้ขาวเหลือห้า ไอ้หมุนเหลือเจ็ดโอเคไม่เป็นไร อ่านี่ครับ โอ้ตรงแบบนี้ อืมอืม อันนี้คือปลาส้มโอ้โห ชิ้นละยี่สิบห้าบาท ปลาส้มทอดเออปลาส้มทอดมากินกับข้าวเหนียวกินกับแจ่ว ซับแซ่บอืม แล้วก็ได้ทำกับข้าวเผื่อพรุ่งนี้ด้วยเออทำเองกินเองนักเลงพอ ซับแบบตัวเองทำ อันนี้คือเขียงคู่ชีพ เขียงคู่ชีพของผมเออซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้หลายปีแล้ว โอ้ตั้งแต่เข้างานมาอยู่นี่กี่ปีวะเนี่ย สิบ เข้าตั้งแต่ปีห้าสามอ่ะมันกี่ปีอ่ะ อ่ะว่ากันไป ครับ กินง่ายๆเออ ผัดแตง มัน เยอะเออมันต้องมาทางนี้มันกินย้อนแสงนี้ ผัดแตงใส่หมู ผัดแตงใส่หมูผัดแตงใส่หมูแซ่บๆ ทำเองกินเองปรุงเองนักเลงพอ ถอดปลั๊กแล้ว อ่ะ <coughs> ขออนุญาตเด้ออันนี้มาถ่ายข้างล่างให้ดู นี่ก็จะเป็นกระถางข้าวสาร <laughs> ไอกระสอบนี่คือข้าวสารนะข้าวหอมมันนี่มาจากบ้านนอกนะ มหาสารคาม อืมอันนี้ก็จะเป็น นั่นแหละหม้อหุงข้าว แต่ก็นานกว่าจะได้ทำกินทีอืมนานๆอ่าถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ได้หุงแน่นอนเพราะว่า พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผมผมก็ต้องหุงข้าวกินเอง ขี้เกียจลงไป โอเคครับขอบคุณมากใครที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณครับ